ครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสวัสดี จะสายวันนี้นะครับเกือบเที่ยงนะครับวันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันพี่น้องนะครับสำหรับรุ่นรวยไม่ยั้งครับก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันอีกรอบนะครับนะย้ำว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับย้ำว่าชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันไปพร้อมกันนะครับหมดชุดนี้ไม่มีแล้วนะครับนะผมจะมาจัดให้พี่น้องในราคาเบาๆเลยนะฮะสำหรับใครที่จะเหมาหรือยกหรือเอาไปเช่าต่อหรือเอาไปขายแบ่งปันให้พี่น้องต่อนะฮะสามารถบอกผมได้นะผมจะมีราคาให้ในหลายระดับนะครับ บางท่านก็ครับนะรับผมไป ปล่อยให้ผู้ชายทีหนึ่งก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะมีราคาพิเศษให้นะครับส่วนใคร ปิดก็นะฮะลองเลือกชมดูนะฮะหากชอบถูกใจองค์ไหนก็นะสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้ครับนะก็ราคาเบาๆนะครับอย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับเดี๋ยวเรามารายการที่1กันเลยครับ รายการที่1นะครับนะขอนำเสนอนะฮะรายการนี้ครับพี่ นี่ฮะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อดินเผาครับนะเนื้อดินเผานะครับนี่ฮะ รายการนี้เป็นสัมมนาคุณนะครับเป็นสัมมนาคุณนะฮะเลขโค้ดเบอร์66นะครับเลขโค้ดเบอร์66นะครับเป็นรายการสัมมนาคุณเนื้อดินเผานะครับนี่ เนื้อดินเผานะครับรายการนี้350 บาทนะฮะเหมือนกันนะฮะรายการที่1 350 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่2ครับ รายการที่2รายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับเป็นเนื้อผงธูปเลขโค้ดเบอร์หมายเลข5นะครับนะมีแบงค์ด้วยนะครับมีมวลสารแบงค์เสกด้วยนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันที่250 บาทนะครับ250 บาทนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข5นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นหน้าแข้งทองทิพย์ครับเลขโค้ดเบอร์144เลขโค้ดเบอร์144หน้าแข้งทองทิพย์ครับรายการนี้250 บาทครับรายการนี้250 บาทนะครับขอย้ำอีกทีนะครับรายการไหน250 บาทนะครับสามารถลดได้นะครับสามารถลดได้อีกมาเป็นคู่ละ400ถ้าองค์ไหน250พี่เอามารับเป็นคู่400 บาทได้เลยนะครับรายการที่3ครับ ต่อมารายการที่4ครับรายการที่4เป็นเนื้อเกสรข้าวเบ้าครับเลขค้นเบอร์12นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อเกสรข้าวเบ้าด้านหลังเป็นตะกรุดทองแดงฮะด้านหลังเป็นตะกรุดทองแดงครับเนี่ยเลขค้นเบอร์12นะครับเนื้อเกสรข้าวเบ้าครับด้านหลังมีตะกรุดแผ่นใหญ่1ดอกครับด้านหลังนะครับรายการนี้เปิดที่250 บาทนะครับยกคู่400 บาทเหมือนเดิมครับ ต่อมาครับรายการนี้เป็นเนื้อกระเบื้องโบสถ์ครับเลขค้นเบอร์81นะครับเลขค้นเบอร์81นะฮะโรยมวลสารด้วยพลอยเสกโรยมวลสารด้วยแบงค์เสกนะครับเนี่ย รายการนี้ครับแบ่งไปพี่น้องเพียงแค่200 บาทนะครับองค์ละ200 บาทเท่านั้นพี่นะองค์ที่5นะครับ ต่อมาเป็นเนื้อเกสรนะครับโรยแบงค์เสกนะครับเลขค้นเบอร์38นะครับเลขค้นเบอร์38นะฮะรายการนี้ก็200 บาทนะครับรายการที่6นะครับย้ำอีกครั้งนะครับใครเอาพี่น้องจะเหมาจะสามารถเหมาได้นะครับแต่ผมมีราคาพิเศษให้นะครับ นะฮะต่อมาครับรายการต่อไปพี่นะครับ รายการต่อไปเลขค้นเบอร์42ครับนะรายการนี้เป็นเนื้อว่านนะครับ นี่ฮะ กำไลข้อมือนะครับน่าจะเป็นทองแดงนะครับรายการนี้นะฮะ เลขค้นเบอร์42นะครับรายการนี้นะแบ่งปันพี่น้องไปที่250 บาทนะครับ รายการที่7นะครับ ส่วนรายการที่8ครับรายการนี้เป็นเนื้อแร่นะครับผสมแร่เลขค้นเบอร์54นะครับคุกว่านนะครับนะ นี่ฮะ คุกว่านนะครับเลขค้นเบอร์54นะครับรายการนี้200 บาทนะครับ200 บาทนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมขอย้ำอีกทีนะครับองค์ไหน200 บาทนะครับผมลดให้คู่ละ350 บาทแล้วกันนะฮะผมลดให้คู่350 บาทแล้วกันครับสำหรับ EP นี้นะครับจัดให้พิเศษแล้วนะพี่ชายนะครับชอบองค์ไหนพี่ถูกใจองค์ไหนปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่9รายการที่9 250 บาทพี่เลขค้นเบอร์154นะครับเลขค้นเบอร์154นะครับรายการนี้นี่ฮะ นี่ฮะ รายการนี้นะถ้ามองดีๆนะครับรายการนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆชั้นหมากนะฮะ คุกนะฮะเหมือนคุกนะฮะ นี่ครับน่าจะเป็นผิวพวก ว่านนะครับว่านพวกว่าน นี่ฮะ เลขค้นเบอร์154ครับรายการที่250 บาทนะครับรายการที่9นะครับรายการที่9ต่อมาครับรายการที่10เป็นเนื้อใบลานโรยแบงค์เสกครับเลขค้นเบอร์21นะครับเป็นเนื้อใบลานโรยแบงค์เสกครับเลขค้นเบอร์21ครับนี่ฮะรายการนี้พี่สวยๆกันเลยนะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่200 บาทนะครับรายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการที่11ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อ ว่านจินดามณีหรือเปล่าพี่นะฮะ108นะครับรายการนี้นะครับมีอุดนะฮะ ตรงสะดือและกำไลข้อมือเป็นเงินนะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่นะฮะ250 บาทนะครับนะ250 บาทครับพี่รายการที่ นะฮะ11นะครับนี่ฮะ ต่อมารายการที่12ครับรายการนี้เป็นผงพุทธคุณพี่เลขค้นเบอร์90นะครับผงพุทธคุณนะฮะด้านหลังตะกรุดทองแดงนะครับด้านหลังตะกรุดทองแดงนะครับรายการนี้250 บาทครับนะฮะรายการนี้250 บาทครับพี่รายการที่12นะครับต่อมารายการที่13ครับเป็นเนื้อใบลานข้าเบ้าครับนะตะกรุดทองทิพย์ด้านหลังนะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์42นะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์42แบ่งปันที่250 บาทนะครับนะด้านหลังเป็นตะกรุดทองทิพย์นะครับนะแผ่นแท่งยาวนะครับนะอุดดูด้านหลังนะครับ รายการนี้นะฮะรายการที่13นะครับ250 บาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมารายการที่14ครับรายการนี้เป็นผงพุทธคุณนะฮะคุกว่านนะฮะเนี่ยคุกว่านนะครับเลขค้นเบอร์16นะครับอุด เม็ดยานะครับทองทิพย์นะตรงช่วงสะดือนี่ครับเนี่ยอุดเม็ดยาครับรายการนี้350 บาทเหมือนเดิมครับเนี่ยฮะองค์นี้350 บาทเหมือนเดิมครับนะอยู่2องค์นะพี่นะในพิมพ์นี้จะมีอยู่แค่2องค์ครับหมดแล้วหมดเลยพี่นะอุดเม็ดยานี่ครับรายการนี้นะฮะรายการที่14นะครับต่อมารายการที่5ครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นครกผิวรุ้งครับนะฮะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะฮะโรยผิวรุ้งพี่เลขค้นเบอร์31พี่รายการนี้200 บาทนะครับรายการนี้200 บาทพี่นะสวยๆครับพี่ในรายการที่15นะครับต่อมารายการที่16ครับรายการที่6เป็นเนื้อดำใบลานนะครับเนี่ยฮะเนื้อดำใบลาน two-tone ครับนะตะกรุดทองทิพย์1ดอกตรงหน้าแข้งครับเลขค้นเบอร์105เลขค้นเบอร์105ครับเนื้อ two-tone นะฮะนี่ฮะเนื้อใบลานด้วยนะครับนี่รายการนี้แบ่งปันที่250 บาทครับนะรายการที่16นะครับ ต่อมารายการที่17ครับรายการที่17นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อว่านจินดามณีครับนะตะกรุดข้อมือเงินครับเลขค้นเบอร์83นะครับเลขค้นเบอร์83นะฮะนี่ฮะ เนื้อจินดามณีครับรายการนี้ข้อมือเงินนี่ครับนะครับเป็นรายการสัมมนาคุณนะฮะนี่ฮะ เลขค้นเบอร์83ที่รายการนี้250 บาทนะครับรายการที่17นะครับต่อมาครับรายการที่18ครับเป็นเนื้อว่านสบู่นะครับเป็นเนื้อว่านสบู่ นะครับนะสีอะไรเป็นสีน้ำตาลอ๋อรายการนี้เป็นเนื้อแร่แกสิทธิ์นะค่าเบ้าพี่เป็นเนื้อแร่เลขค้นเบอร์66ครับนะเลขค้นเบอร์66ครับเนื้อแร่รายการนี้นะครับนะ นี่ตะกรุดทองทิพย์นะครับ250 บาทนะครับพี่นะรายการที่18นะครับ รายการที่19ครับรายการที่19เป็นเนื้อนี่ฮะ เป็นเนื้อเขียวนะครับเขียวมรกตนะครับเลขค้นเบอร์3นะครับค่าเบ้านะครับเลขค้นเบอร์3ค่าเบ้าพี่รายการนี้เอาไปพี่200 บาทนะครับรายการที่19ต่อมาครับรายการที่20ครับเป็นเนื้อเขียวมรกตเหมือนกันครับเลขค้นเบอร์หมายเลข6นะครับนะอุดยานะครับอุดยารายการนี้เอาไปพี่200 บาทนะครับรายการที่20นะครับ ต่อมาครับรายการ21ครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นครกนะครับเลขค้นเบอร์88นะครับด้านล่างอุดนะด้านล่างโรยเกษานะครับรายการนี้ด้านล่างโรยเกษานะฮะหลวงปู่นะครับรายการนี้นี่ฮะโรยเกษารอบองค์เลยพี่เนื้อก้นครกสวยๆอย่างนี้นะครับอุดยาด้วยนะครับรายการนี้ขอแบ่งไปที่250 บาทนะครับรายการนี้ขอแบ่งไปที่250 บาทนะครับสำหรับรายการที่21นะครับต่อมารายการ22ครับเป็นเนื้อจินดามณีครับรายการนี้เลขค้นเบอร์42นะฮะโรยแบงค์เสกนะฮะโรยแบงค์เสกเนื้อจินดามณีนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่250 บาทครับสำหรับเนื้อจินดามณีครับรายการ22นะครับต่อมารายการ23เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับเลขค้นเบอร์12โรยแบงค์เสกครับเลขค้นเบอร์12โรยแบงค์เสกครับรายการนี้ว่านสบู่เลือดพี่เลขอันดับที่23นะครับนะเลขค้นเบอร์12นะครับ วันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องประมาณนี้ครับพี่ชายครับทั้งหมด10 23 23รายการนะฮะหากชอบใจกันไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับหรือท่านใดจะเหมานะครับนะพี่ทักมาได้เลยนะครับราคาพิเศษนะฮะแบ่งปันพี่น้องกันเลยครับสำหรับ EP นี้ยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณ มากๆครับพี่นะครับ